ขุนทองชวนเล่น
ในวันนี้ก็พาน้องขุนทองมาเล่นสนามเด็กเล่นในสนามช้างนะครับ โอ้โหนู่นมีอะไรให้เล่นเยอะเลย เอ้ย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  โอเคขุนทองจะไปเล่นอะไรกันครับ โอ้โหสนามเด็กเล่นว่างเลย ตรงไหน อ้าวไปเลยครับ อ่า มีเสือด้วย นี่ขุนทอง ป๊าป๊า ป๊าป๊าว่าแปลกๆไหม ในสนามเด็กเล่นไม่มีใครเลยอะ เด็กๆเข้าไปไหนกันหมด ฮะป๊าป๊าว่าต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลย เดี๋ยวป๊าป๊าลองไปดูก่อนนะ เฮ้ย ขุนทองเห็นอะไรแวบๆหรือเปล่า ผีแม่ชีนี่นะ ผีแม่ชีมาด้วย เราต้องไปแอบที่ของเล่นตรงนู้นกันเถอะ เออวิ่งไปวิ่งไปอย่าผีแม่ชีเห็นเรา ผีแม่ชีเห็นเราเราต้องไปแอบนะฮะ ไม่ใช่อันนั้นเสือไปได้ เร็วเดี๋ยวผีแม่ชีมาหา
อันนั้นตาม
ไปกันไปกัน เฮ้ย ขุนทองเห็นหรือเปล่านู่นตรงนู้นไกลๆนู่น ผีแม่ชี ผีแม่ชีนี่นะ เราต้องไปแบบช้าๆนะไปแบบช้าๆนะอย่าให้ผีแม่ชีได้ยินเสียงเราเดินนะโอเคไหม เดินช้าๆเดินช้าๆช้าๆช้าเอาเราไปไปแอบที่เก้าอี้กันเถอะ
อะไรอะ
เฮ้ยไม่ใช่นั้นลิงไม่ใช่ผีแม่ชีผีแม่ชีอยู่ทางนู้นเราต้องเดินช้าๆเอ๊ะเราต้องเดินช้าๆนะเดี๋ยวผีแม่ชีได้ยิน
ไม่ใช่ลิงกันนู้น ป๊าไม่ใช่ลิงอันนู้น
ฮะ
ไม่ใช่ลิงอันนู้น
ครับ เอาเดี๋ยวเรามาแอบกันตรงนี้ก่อนแอบก่อนเร็ว ขุนทองขุนทองครับ
มีคนมาแล้ว
อ๋อเขากวาดขยะ ขุนทองขุนทองเห็นผีแม่ชีไหมเมื่อกี้ ผีแม่ชีมีเลือดด้วยนะขุนทองกลัวไหมครับ เราต้องแอบกันตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวป๊าป๊าขอไปดูก่อนนะว่าผีแม่ชีไปแล้วยังนะ ขุนทองห้ามเสียงดังนะ โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าขอตัวไปดูก่อน วิ ผีแม่ชีกำลังทำอะไรเนี่ย มีเลือดอยู่ที่ปากเลย ต้องไปทำอะไรมาแน่เลย ขุนทองผีแม่ชีมีเลือดที่ปากด้วย ผีแม่ชีต้องไปทำอะไรมาแน่เลย ทำยังไงดีเนี่ย
ด้านหลังที่อุโมงค์
เฮ้ยเราต้องไปแอบหลังอุโมงค์นี้ดีกว่า ไปหลังอุโมงค์ แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ยคุณทอง ผีแม่ชีมีเลือดด้วยน่ากลัวมากเลย คุณทองกลัวไหมครับ
ว่า
กลัวเหรอ เดี๋ยวตอนนี้เรามาแอบอยู่ที่หลังอุโมงค์นี้นะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าขอดูก่อน เฮ้ย ผีแม่ชียังอยู่อ่ะ เราต้องทำยังไงดีเนี่ย จะพาน้องขุนทองมาเล่นของเล่นแต่เจอผีแม่ชี ฮะ ทำไงดี ป๊าป๊าว่าวันนี้เราไม่ต้องเล่นของเล่นแล้วดีกว่า เราหนีผีแม่ชีดีกว่าเนาะ
อันนั้นของเล่น
เอาไปเล่นของเล่นเดี๋ยวป๊าพาไปเล่นของเล่นตรงนู้น ไปไป ผีแม่ชีคงไม่เห็นเรานะ สนามมันตั้งกว้าง
มันมีตาด้วยนะมันเล่นอ่ะ
โอ้มีสไลเดอร์ด้วย คุณทองขึ้นไปแอบตรงนี้ก่อน ไปเร็วไปเร็วป๊าป๊าจะขึ้นไปด้วย เบาๆนะ อย่าให้ผีแม่ชีได้ยินนะ ผีแม่ชีต้องไปทำอะไรมาแน่เลย มีเลือดเต็มปากเลย ไหนเราต้องมาแอบกันตรงนี้ก่อนนะ แอบกันก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวป๊าขอดูผีแม่ชีก่อนนะ โอเคไหมคุณทอง
โอเค
โอเคนะ คุณทองเงียบๆนะ
ดูด้านตรงนี้หน่อย
ฮะ ไม่มีผีแม่ชี ตรงนี้ไม่มีผีแม่ชี เดี๋ยวป้าขอดูทางนู้นก่อนนะ โอเคไหม เอาคุณทองลองแอบดูเร็ว นู่นไงคุณทอง ผีแม่ชีอยู่ทางนู้นไงที่ ที่ด้านหลังของเล่นทางนู้นไง เฮ้ย ผีแม่ชีจะเดินมาทางนี้หรือเปล่าเนี่ย คุณทอง
เอ้ย
เฮ้ย จะเสียงดังสิ เดี๋ยวผีแม่ชีก็เข้ามาหรอก
เอ๊ะ
ผีแม่ชีทำอะไรเนี่ย ฮะ
ยังเล่นหนูเล่นอยู่
อะไรนะครับ
อีอีลงไหนก็ไปแล้ว
<coughs> ฮะ ผีแม่ชีหล่นข้างล่างเหรอ ไม่ใช่ เราไปกันดีกว่า เราเราจะลงทางนี้ดีหรือเปล่า หรือเราจะไปทางนี้ ฮะ มีน้ำด้วยนะ ฮะ เราต้องเดินไปดีกว่า เดี๋ยวหกน้ำ เดี๋ยวเราเปียกมันมีน้ำ เราต้องแอบไปทางนี้นะครับ ย่องเบาๆนะคุณทองนะ เอาเดินไปทีละก้าว ทีละก้าวเร็ว ป๊าป๊าจะไปด้วย เราต้องเดินแบบช้าๆนะ ใช่ เราจะไปทางนู้นกัน
มันไม่มีบันได
ใช่ ไปเร็ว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 
ไปตรงนี้ไหม ไปดูไหม
อ่ะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเราจะไปที่ตรงนู้นนะครับ
มัน
ของเล่นตรงนู้นนะ
นู้นน่ะมันนั่ง
ใช่ มีเฮลิคอปเตอร์ข้างบน ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ใช่ เอาไป จุดไปวิ่ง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 
มันต้อง
วิ่ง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  เรามาถึงแล้ว
มามาเราไม่เร็วไหม
เรามาที่หลบภัยแล้ว อะไรนะครับ
เราไม่เร็วไหม
ขุนทองวิ่งเร็วมากเลยแต่ต้องวิ่งเบาๆนะเดี๋ยวผีแม่ชีได้ยิน มีบันได ทางนี้มีบันไดด้วยแล้วน่าจะขึ้นไปแอบตรงนี้ได้นะ
ตรงนี้มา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 
เอาโอเคเราขึ้นไปทางนี้ เราขึ้นไปเลยครับ
มันมีนะ
ทีนี้ป๊าป๊ากลัวมากเลยกลัวผีแม่ชีจะมากินขุนทองกับป๊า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 ไม่ยอมให้กินหรอกโอเคไหม
ตรงนี้ไม่มีน้ำ
ตรงนี้ไม่มีน้ำได้เราลงไปตรงนี้กันเลย ไปเลย <coughs>
โอ้ยเล่นไหม
ดื้อเลยโอเค ป๊าป๊าขอลงไปด้วยได้ไหม มันเล็กสำหรับตัวป๊าป๊า ป๊าป๊าลงไม่ได้ป๊าป๊าลงบันไดดีกว่า
บ้านไปตรงนี้ไหม
ได้ ขุนทองลงขึ้นไปตรงนู้นเร็วเดี๋ยวป๊าป๊าขอไปดูผีแม่ชีก่อนนะเอาขุนทองขึ้นไปแอบก่อน
เล่นหมุนหมุน
ใช่
เล่นหมุนหมุน
ตรงนั้นมีน้ำหรือเปล่า
มาบ้านเล่นได้นะ
ฮะตรงนี้ไม่มีน้ำขุนทองลงมาได้เลยครับ เดี๋ยวขุนทองจะแอบตรงนี้เดี๋ยวป๊าขอไปดูผีแม่ชีแป๊บนึงนะ โอเคไหม
โอเค
เราต้องเดินไปนิดนึง นิดนึงเราต้องเดินไปแบบช้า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 ๆอย่าให้ผีแม่ชีได้ยินเด็ดขาด ตรงนั้นไงผีแม่ชีอยู่ข้างของเล่นเนี่ย นี่ไงขุนทอง นั่นเห็นแล้วผีแม่ชี กลับกันเถอะ คุณทองเห็นผีแม่ชียังครับ
มีน้ำด้วย
ฮะ ใช่ตรงนั้นมีน้ำเราจะแอบที่น้ำดีกว่าป๊าป๊าว่าผีแม่ชีมันต้องไม่รู้แน่เลยว่าอยู่ตรงนั้นผีแม่ชีต้องกลัวน้ำแน่เลย เอาไปทางไหนเนี่ย นู่นขุนทองเราไปแอบตรงนู้นของเล่นอันนู้นกัน โอเคไหม ผมไม่ไปเหรอไปทางนั้นเหรอ วิ่งเบาๆนะวิ่งเบาๆนะ ฮะ
อันนั้น
ครับ ไปตรงนั้นกันเถอะ <coughs> ระวังล้มนะ
มันนอนไม่เร็วไหม
ขุนทองวิ่งเร็วมากเลย อุ้ยขุนทอง ผีแม่ชีอยู่ข้างเสือไง ผีแม่ชีอยู่ข้างเสือเราต้องไปแอบตรงนู้นกันเถอะ
ไม่เล่นนู้น
ใช่เราไปเล่นตรงนู้นกัน
มันมีบันไดด้วยมันมีจาขอมาด้วย
ใช่ครับโอเคไป ขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ขึ้นไปยังถึงกันเถอะ <coughs> เราจะทำแบบช้าๆที่สุดนะครับ อ้าวเข้าไปเร็ว นี่ไงเราแอบตรงนี้ผีแม่ชีไม่มีทางเห็นเราแน่เลยเอาขึ้นไป นี่เราต้องนั่งตรงนี้กันนะโอเคไหม นั่งตรงนี้อยู่สักพักนะครับให้ผีแม่ชีเดินออกไปข้างนอกก่อน ให้คุณต้องเห็นผีแม่ชีไหม เฮ้ยยังไงผีแม่ชีมาอยู่ข้างหน้าเราได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ทำยังไงดีคุณทองวิ่งกันเถอะ
เป็นไรเด้อ
เอาสไลเดอร์ลงไปเลยเดี๋ยวป๊าไปดูก่อนมันมีน้ำไหม ตรงนี้มีน้ำสไลเดอร์ตรงนี้เร็วคุณทอง เราไปดูผีแม่ชีที่ห้องน้ำกันเถอะ
น้ำมัน
ใช่ผีแม่ชีที่ห้องน้ำ
สี่
เราต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ เพราะผีแม่ชีอยู่ เราต้องออกไปเดินไปเร็ว เร็วเดินไปเร็ว เดินมาทางนี้
นี่จะมอง
ตอนนี้เราเห็นทางออกแล้วนะครับ เราเห็นทางออกแล้ว เราเห็นทางออกแล้ว เราหนีแม่ชีได้แล้วคุณทอง โอ้โหผีแม่ชีต้องไม่ชอบแสงแน่เลย ตรงนี้มีแสงมากเลย ดวงอาทิตย์ต้องเผาผีแม่ชีได้แน่เลย ใช่ไหมครับคุณทอง ใช่ครับ เย้ตอนนี้เราก็มาถึงทางออกแล้วนะครับ
ไม่ตาปอน
ใช่เราถึงทางออกแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวป๊าป๊าขอดูผีแม่ชีหน่อยว่าอยู่ตรงไหน วิผีแม่ชีมาอยู่ข้างหลังเราแล้วคุณทอง กำลังเดินมาทางเราด้วย เราต้องกลับบ้านกันแล้วไปหามามิกันเถอะไป นั่นไงคุณทองผีแม่ชี